สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมันอยู่ในบรรยากาศ เทศน์มหาชาติงานจับประจำปีของวัดป่าเลไลนะครับ
การที่10ศีสาพระคาถา
ตำบลบางตะไนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
หนึ่งมีพันตำรวจเอก
ทางช่องอันนี้เป็นครั้งแรกของการบันทึกเทป
ด็อกเตอร์สุทธิศักดิ์ พิริยะพิญโย
เรื่อง เทศมหาชาตินะครับ
ด็อกเตอร์จริยา
ต่อไปนี้นะครับทางช่องก็จะไป
นันทิยาภูสิ
บันทึกเทปเรื่องเทศมหาชาติให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
รอสอด็อกเตอร์ เบญญาสิริ ด็อกเตอร์ภูวนาถ บางพานด็อกเตอร์ณรัฐ สระขกรหนึ่งกันด้วยกัน เจ้าภาพที่สองนางวราพรมาลาและครอบครัวหนึ่งกัน
อันนี้เป็นงานประจำปีของที่วัดป่าเลไลนะครับ
เจ้าภาพที่สาม สวน ตาน้อยหนึ่งกัน เจ้าภาพที่สี่
ก็มีการตกแต่งเหมือนการเทศมหาชาติของ
คุณวิชัย คุณนงเยาว์อำตระกูลและครอบครัว
วัดทั่วๆไปที่เรารู้จักนะครับ
อ่างทอง หนึ่งกัน
นี่เป็นบรรยากาศเป็นครั้งแรกครับทางช่องที่มา
เจ้าภาพที่ห้าคุณทรงพล
บันทึกเรื่องเทศมหาชาตินะครับมีโอกาสนะครับถ้าที่ทางช่องจะเดินทางไปฟังเทศมหาชาติ
คุณนงรัตน์ อำตระกูลพร้อมบุตรธิดา หนึ่งกันด้วยกัน
ที่จัดขึ้นตามวัดต่างๆนะครับ
การที่10โยมนะ
คนก็มักจะรอดู
ศีสาพระคาถา
กันสุดท้ายนะครับ ก็จะมีการแสดงประกอบเทศมหาชาตินะครับ เทศนะครับ ช่วงนี้กำลังเตรียมตัวเทศกันที่ กันช่วงท้ายๆนะครับ
เรียกอาจารย์เรื่องอาจารย์แก่มาแล้วนะ นิมนต์ พระอาจารย์ไม่ต้องรออาจารย์เทศรอเลย
นี่นะครับพระอาจารย์พระมหาหม่องจากวัดอ่างทองวรวิหารนะครับ สำนักนี้มีพระนักเทศน์พอสมควรเลยนะครับ มีโอกาสทางช่องจะขึ้นเดินทางไปทางคลิปที่วัด อ่างทองวรวิหารนะครับ เขาว่าฟังเทศน์มหาชาติครบ 13 กันในวันเดียวนะครับ จะเป็นมหาคนสุดๆนะครับ ช่วงนี้ก็ฟัง
สักกปะพระคาถา
ไปทีละกัน
รอคิวด้วยนะ เอวันเตสุอัญญมัญญังสัมโภทนียังกะทังกะเถนเตสุ สักโกเทวราชาจินเตติอายังเวสันตรมหาราชาวิโยทูชกัสสะปัทวิงปุณาเทตวาคาลเกอทาสิอิธานินางโกติปุริ ทินาปุริโส อุปสังกมิตวาสัพพลักขณสัมปันนังศีลวติมัตถี ยาจิตวาราชานังเอกกังกัตวามัตติงคณิ ตวา คัจฉายกโตเอตะอโน อนาโทนุปัจจโยภวัยยะยันโนนาหังพระมณวันเนนะนางอุปสังกมิตวามัตถิงยาจิตวาปารมิภูตังนาหาเปตวาสุสาสุสจีกัสสจีอวิสุขิตวา กัตตวา ตาโตมหาตาโตหมาสมิจีเวนโทอาคโตมิโยสมิตวาสันติเกวรังวราสุราชิติวเรอาคาตถามิเตหิวรังเกเมอโทสักกาสะสปูนะภูตานมาสริติตามังอนุโมไทยะอิโตปัตตังสกังคลังอากาเลนะนิมันไตยะปัตเมตังวรังวเรปริสัสสาวทังนะโสใจยังอภิกิพิสการกังวะทังวะธรรมหา โมจใจยังมุติเยตังวรังวเรเยพุทธาเย อาทราจาเยจามัชฌิมาปุริสา มะเมวะอุปาทีไวยังตาติเยตังวรังวเรปาทารังนักขัจฉยยังตถา ราวาสุโตติยังขินนางวรังนาคัจฉยะจตุเถตังวรังวเรปุตโตเมสากาชาเยตโสจาทีคายุโกติจาธัมเมนะชเนปาตวิงปปัญจเมรังวรังวเรตโตรัจจาวิวัสเนสุริยาสุขมนังปฏิทิพยาภิสา ปาตุภวัยยังคาตาเมตังวรังวเรทหะโตเม นาทียะเยตาทัตตวานานุปตาปยาหังทตังจิตตังปตาภยังตาตาเมตังวรังวเรอิโต มิจามานาหังสัทธาคามิวิเสตโกอนิพยทัตติตโตอัตตาอัตเมตังวรังวเรติตมัทธังปกาเสนโตสัทธาอาหะเอตาทัพพรวิอาจิตังวตาเตตาโต ปิตาตังทัตตาทัตตุเวสติอิทังวัตวานมัตวาเทวราชาสุขังปฏิเวสันตเรวรังทัตตวาสัทธากายังอปากามิติ สักกะปัทธคาถานิติตาติสารคถา ในการสักกบับนี้พระเดชพระ จอมอมรินทราธิราชแปลงเพศมา ขอพระนางมัทรีได้แล้วก็ถวายคืนไว้ดังเก่าแล้วถวายพร8ประการแด่พระเวสสันดรและให้โอวาทสั่งสอนแล้วเสด็จกลับสู่วิมานทองวิมานของพระองค์นั้นแล ก็จบในการสักกบับติสารคถา เข้ากันมหาราช ก็เหลืออีกสามกัณฑ์นะโยมนะ เหลือสามกัณฑ์สุดท้าย